วันนี้อยู่กับปิ๊บปิ๊บ
อยู่กับปิ๊บปิ๊บ
ไอ้ปิ๊บจะทำอะไร
ปิ๊บปิ๊บจะต้มมาม่านี่
มาม่าเกาหลี
มาม่าเผ็ดเกาหลี
นะ อ่า มาม่าวันนี้เรากินข้าวเช้าและข้าวเที่ยงกัน
แล้วข้าวเย็นได้ไหมเนี่ย
ไม่ไม่ไม่
อ่าเหรอ รอแป๊บหนึ่งนะคะ
มีต้มมาม่ามี ต้มไข่ ไข่ไก่
วันนี้เราเมนูต้มอย่าง
แล้วก็มีตำ ข้าวปุ้น
เมนูวันนี้ปิ๊บปิ๊บขอหมดเลย
ลวก ลวกผัก อันนี้ไก่ทอดข้าวเหนียว นะครับมีมาม่า ว้าวสุดยอดมาก อันนี้ผักชีเอ่อ ผักใบเลื่อย ผักชีฝรั่ง
ใช่แล้ว
อันนี้ผัก อะไรไม่รู้ แต่ว่าจะมาลวกนะครับมาลวกใส่กับ
วิเอาอีกดีกว่าไม่พอ
ข้าวปุ้น
อยากใส่เยอะๆมันอร่อย
เอาไว้ใส่มาม่า
ไม่ ใส่ต้มส้มตำด้วยอีก
อ๋อ
ใส่มาม่าด้วย
ว้าว
ว้าว ว้าว
โอ้ยมันร้อนมาก ต้องลดไฟ
มันจะได้สุกเร็ว
เหรอ ลดไฟ อ่า
ต้องเปิดไฟ ช่วยกันล้างนะ
เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้ว เรากำลังจะเอาเส้นของเราขึ้นมานะ
อ่า
เส้นอันเหนียวนุ่มของเรา
อ๋อเป็นลวกแล้วก็
ใช่
ทำแห้งเหรอ
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องใส่น้ำ
มันเป็นสูตรแห้ง
อ๋อสุดยอดมาก
เว้ย ระวังน้ำมันกระเด็นใส่นะ
อืม
เราใส่สาหร่ายด้วย
อืมอืม
<laughs>
จริงเหรอ
ไม่ใช่
<laughs>
<laughs> โอเค โอเคได้แค่นี้
โอเค เอาไว้ก่อนเหรอ
ไว้ก่อนแล้วเราก็ลวกผัก
โอเค นี่มาม่าเกาหลีนะครับใช่ไหม
ใช่
ก็
เกาหลีแต่ว่ายี่ห้อมาม่า
อ๋อ
แต่ถ้ายี่ห้อเกาหลีมันจะ ราคาแพงกว่านี้
อันนี้เป็นลวกผัก
ใช่แล้ว
ลวกผักใส่ส้มตำ
ใช่แล้วครับ
นี่ ใส่ตำข้าวหนมจีน
อ่า
ไหน
นี่ไง
ผักสีสวย
สีเขียวแบบเขียวอ่ะ
อืม ใช่
เนี่ยเดี๋ยวลอง
นี่เป็นแม่ครัว
หัวเห็ด
อ๋อ แม่ครัวหัวหยอง
ว้าย
<laughs>
มันต้องแบบลวกสุกๆเนาะอันเนี้ยมันถึงจะนิ่มๆอร่อย
อืม เดี๋ยวเร็วหิวแล้วหิวแล้ว
ๆหิวแล้วหิวแล้ว ดูแล้ว
อันนั้นไม่ลวก
อันนี้ไม่ลวก
อ๋อ
ไม่ลวกเพราะว่า ตัวเองชอบไม่ลวกไง ก็กินสดตำใส่ก็จะหอมๆอร่อยอร่อย อันนี้เอาใส่เพื่อความหอม
อืม
เฉย
เด อ่าโอเค เดี๋ยวจะนั่งกินข้าวรอ <laughs> หิวแล้ว วันนี้กินไก่ทอด
ๆไก่ทอดเทอริยากิเหรอ
อืม อืม อร่อย ลวกผักแล้วก็ต้มไข่ อืม เหมือนข้าวข้าวหลุดออกจากปาก
อะไร ตกใจหมดว่าอะไร
ว้าว อ่าอ่าอ่า อืม อืม มาม่าเกาหลี
ใช่แล้ว เฮ้ยแต่เราลืมลวกอันเนี้ย
ต้องลวกด้วยเหรอ
นี่นี่นี่ นี่ไง
อ๋อ นั่นไงก็เอาใส่นั่นนะ
เดี๋ยวเอาผักออก
เอาลวก
อืมเดี๋ยวเอาต้องเอานั้นลงมาเอาผักก่อน ตัวเองตัวเองจะเอาอันเนี้ยไว้ใส่ส้มตำต่อหรือว่าจะเอาจานใหม่
ใช่ครับ
จานใหม่
อ่า นี่ไข่ไก่ เดี๋ยวเราจะต้มไข่ไก่กินกับส้มตำ เฮ้ยไม่ใช่ส้มตำ ตำขนมจีน หิวมากหิวมาก ขนมจีนราคา
สิบห้าบาท
สิบห้าบาท
เอ้ยร้อน
อืม
โอ้ยหนูว่าน้ำมันแห้งไปหมดแล้ว
อืม อ่ะไหนผักลวก ว้าว เออ สวยงามมาก <laughs> ต่อไปเอาไข่ เอาไข่มาต้ม
แต่ว่าเดี๋ยวขอลวกอันนี้ก่อนลวกกุ้งก่อนได้บอก
อ๋อ
ชุบเอ๊ได้แล้วค่ะ ต่อไป เป็นลูกจุ้งลูกจุ้ง
มีผักลวกนะครับ มีผักลวกพร้อมแล้ว อ่า มาม่า มาม่าเกาหลีพร้อมแล้ว แต่ส้มตำยังไม่พร้อม เรามาส้มตำดีกว่า ใส่กระเทียม เราไปสอง พริก พริกจินดาแดง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า
เอาไข่ กี่ฟองสอง เต็งกินเยอะไหม
เอาเป็นจุด ห้าก็พอ
ก็กินฟองหนึ่งเต็งกินกี่ฟอง
กิน พอสองฟอง
ฮะ
สองฟอง
เต็งกินสองฟอง
ใช่ครับ อุ้ย <laughs> เห็นไหม โอเค อ่า มะเขือเทศยังไง นึกว่าไม่มี มีอยู่แต่จะหมดแล้ว
หืมทำไมไม่บอกซื้อ สำคัญนะ
มะเขือเทศ นะครับ
ต้องพนมมือ
เอาสามก็พอ มะเขือเทศไปแล้ว มะนาว เอาจะพึ่ง
อุ้ยลืมลืมลืมขอโทษค่ะลืม
มะนาว อันนี้ อุ้ยอุ้ยหกหกหก อ่า ช้อนยังไง อืม หอมมาก เก็บนิดนึง โอเค ขนมจีนนะครับ ขนมจีนหนึ่ง นี่ก็พอ
ล้าง
ได้ ไม่ล้างแต่ว่าจะผ่านน้ำ อ่า
ล้าง
ได้ไหม
หอมมากอ่ะ หอมขึ้นอ่ะ
อ่า ขนมจีน ใส่ลงไป ว้าว เอาผักมาผักมา เก็บไปเลย ผักนั้นด้วย มันไม่เปรี้ยว ต้องเพิ่มเปรี้ยวอีกนิดนึง
ใส่มะนาว
อ่า โอเค อ่ะถือให้หน่อย เฮ้ย โอเค เสร็จแล้ว ไม่ต้องใกล้มาก อ่า อืม น่าอร่อยแต่ไม่รู้จะอร่อยไหม คงอร่อยแหละ ชิมดิ อ่าชิมชิมชิม มา อือหือ อันนี้เปรี้ยวแต่มันก็อร่อยอยู่ ไหนของปิ๊บปิ๊บอยู่ไหน ทอดไข่เอ้ยไม่ใช่ต้มไข่
ยังไม่สุกเลยไม่รู้ว่าสุกหรือยัง
อืม
ลืมคนมาม่ามาม่าแข็งเลย
อ่า อืม
อืม เอาวางไว้ค่ะ
อืม อันนี้มาม่า อืม อร่อย
เหนียวนุ่ม
ใช่
อืม
อร่อยอร่อย
เราขาดผัก ผักไอ้นั่นอะ
ต้มไข่เอาสุกๆใช่ไหม
ไม่สุกมากก็ได้ยางมะตูมก็ได้พอได้ เราขาดผักกะหล่ำผักกาดผักกะหล่ำปีถูกไหม
ใช่ ใช่แล้ว เนี่ย อืม ยั่วยั่ว
ยั่วใคร
ยั่วยั่วปิ๊บปิ๊บ
อืม
อืม อร่อยไหม เอากินนี่กินนี่อันนี้
เฮ้ยอร่อยมาก
ยัง
อืมกินแล้วไง
อ๋อ
เหนียว
อือหือ เอาออกนี่ช้อนอันนี้
เอามา
เป็นไงเหนียวนุ่ม
อืมอร่อยชอบ
อืม
เรียบชอบซื้อมาต้มกิน
กินมะพร้าวหน่อยกินมะพร้าว
อืม
กินมะพร้าวหน่อยเร็ว
กินไม่ยัง
เออกินมะพร้าว
มะพร้าวมะพร้าว
<laughs> มะพร้าวอะไร มะพร้าวปั่น
นมสดด้วย
ใช่
อืม อร่อย
อ๋อ
อร่อยทุกอย่างเลย สุกยังอะไข่อะ
ถูกแล้ว
ยังเหรอสุกแล้วเนาะ
อร่อยหรือว่าหิว
อร่อย
อืม
อืม อืม อืม ใส่ทุกอย่างเหรอ
ก็ไข่มากิน
ต้องไป แช่น้ำเย็นก่อนแช่น้ำเย็นนะ
นั่น
มันมันจะมีน้ำร้อนเหลืออยู่
เหรอ เออ โอเค
ร้อน
โอ้ยไม่เห็นจะร้อนเลย ไม่ร้อน
ร้อน
ให้กินด้วย
ไม่ไก่มันไม่ค่อยอร่อยเนาะ
อืม
อืมดูดแม้กระทั่งนิ้วอร่อยจริง
อร่อยมากครับ นี่
ๆอืม
ไข่ต้มมาแล้ว อันนี้ กินง่ายอยู่ง่ายอ่า
กินง่ายอยู่ง่ายแต่ไข่ต้มต้อง
อื
สุก
ม ไข่ต้มสุก
ชอบกินไข่ต้มกินง่ายอยู่ง่ายแต่ไข่ต้มต้องสุกไข่ต้มห้ามเป็นยางมัน
ใช่
อือ
วันนี้เรามี มี ตำขนมจีนนะครับ ไข่ต้ม แล้วก็ไก่ทอดไก่ทอดนี่ซื้อจากตลาด อันนี้มาม่าเกาหลี
โอ้ยแมลง
มี ตำหนึ่ง
ไข่ต้ม
ไข่ต้มสองขนมจีนสามมาม่าสี่มีสี่อย่างแล้วข้าวเหนียวด้วยห้าอย่างแล้วก็มีมะพร้าว
ขาไก่ไงไก่ยังไม่นับเลย
นับแล้ว ไก่ไก่ทอดไม่ใช่ไก่ต้ม
เดี๋ยวไปดูคลิปกันตัวเองนับขนมจีน
ครับแล้ว ก็มีเมื่อกี้ไง
มีตำแล้วก็มีขนมจีนแต่ไม่ได้นับไก่ตัวเองนับขนมจีน
ใช่ แล้วมี มีตำขนมจีนมีไข่ต้มมีไก่ทอด
อ่า อืม อืม
มีมาม่าสี่มีนี่ห้าก็ครบแล้วไง
อ่า ใช่ ใช่
ครบแล้ว
เดี๋ยวไปดูคลิปนะ
ใช่ไหม
เออ
เก่งมาก อิ่มแล้วครับ
หมดเกลี้ยง
อืม หมดเกลี้ยงเลย
อืม
อืมโหดมากเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ อืมอ้ามอ้าม อ้าม
อืม
อืม อืม อ่า อ่า อากาศร้อน เผ็ดด้วย อิ่มมาก
อืมอิ่มมากๆเลย แล้ว เนี่ย
อาจจะเก็บ
ไม่ เขาเดี๋ยวเขาเก็บ
<coughs> เย่ ปิ๊บปิ๊บจะเก็บนะครับ
ใช่แล้ว
เก็บนี่ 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 เก็บนี่
อืม
อันนี้เอาไปไว้ก่อน แช่
ใส่ถ้วยนี้มาล่ะ
แช่ตู้เย็นไม่มา อ่ะ โอ้ มีนี่ด้วย ขนมจีนเก็บ เอาใส่ถุง ใช่ เดี๋ยวตำอีกเดี๋ยวตำกินอีก อิ่มแล้ว อิ่มแล้วนะครับ อิ่มแล้วก็ต้องเก็บ ของ โอ้ เป็นแม่บ้านมากเลย แม่บ้านสีเรือน
แม่บ้าน
แม่บ้านแม่เรือีนแม่
แม่ส แม่บ้าน
แม่สีเรือน
ไม่ต้องพูดดีกว่าเราพูดไม่ถูกพูดไม่ถูกเลยนะ
แม่สีสี
ไม่นี่
<laughs> อิ่มแล้วนะครับทุกคน อร่อยมากนะครับ เมนู วันนี้ ว้าว บ๊ายบาย กับข้าววันนี้อร่อยมากนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย